สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดู รถ โดยสาร ที่ถือว่าค่อนข้างเป็นประวัติศาสตร์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยรุ่นหนึ่ง เพราะถือเป็นการนำสิ่งที่มีอยู่แล้วมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์โดยการนำรถโดยสาร แบบไม้สมัยรัชกาลที่ 6 ที่ผลิตโดยประเทศอังกฤษมาทำการ รื้อตัวรถออก ให้เหลือแต่โครงประธานแล้วนำตัวรถแบบที่เห็นนะตรงนี้นะครับที่เป็นตัวรถเหล็กมาสวมทับลงไป ตัวรถพวกนี้นะครับเกิดขึ้นในช่วงปี 2509 ถึงปี 2511 มีจำนวนทั้งสิ้น 7 คัน ใช้ตัวย่อว่าบสพ.จุดหรือรถโบกี้นั่งชั้น 3 มีห้องสัมภาระหมายเลข 67 ถึง 73 นะครับ อย่างคันนี้นะครับที่วันนี้ผมจะพามาดูนั่นก็คือรถ โบกี้นั่งชั้น 3 มีห้องสัมภาระหมายเลข 67 ซึ่งถือเป็นรุ่นแรกนะครับ เป็นรุ่นแรกและคันแรกของรุ่นด้วย นะครับ ดูจากสภาพตรงนี้สิฮะ ดูจากหน้าต่าง ขนาดหน้าต่างผมก็พออนุมานได้ว่า คันนี้เป็นการอิงจากต้นแบบเดิมโดยตรง ลักษณะก็คือหน้าต่างของเขาจะมีความค่อนข้างแคบ และเล็กนะครับ เมื่อกี้สะดุดนิดหน่อยนะฮะ <laughs> ดูจากขนาดหน้าต่างนะครับ ก็พอรู้ได้ว่ามีการอิงจากต้นแบบโดยตรง นะครับ ดูจากสี นะครับ สีผมก็พอเดาได้ว่าคันนี้น่าจะ ใช้สีในยุคประมาณปี 2535 นะครับ ก็คือเป็นสีแบบ สีครีมกรมท่า หน้าอุดนะครับ เป็นแบบ ใหม่นะครับ เป็นแบบสีเหลืองสะท้อนแสงกับสีครีม นะครับ ดูจากลักษณะนะครับ หมายเลข3ที่เป็นเลขระบุชั้นนะครับ ก็ยังเป็นแบบเก่านะครับ ก็คือเป็นการติดหมายเลข3ไว้ตรงบริเวณผนังใต้หน้าต่างรถนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาเดินดูรอบๆกันสักนิดหนึ่งนะครับ ดูจากคันนี้แล้วนะครับ ใช้แคร่แบบเพนซิลเวเนียนะครับ เห็นป้ายชื่อด้วยนะฮะ อ่านว่าอะไรเอ่ย อะไรเนี่ย คิชาไซโซไคชะอ๋อพันนี้ผลิตโดยโรงงานคิชาไซโซไคชะนะครับ ซึ่งเป็นโรงงานเดียวกันกับที่ผลิตรถนอน ปรับอากาศชั้น 1 รุ่นหมายเลข 1 ถึง 7 นะครับ ซึ่งเป็นซีรีส์ย่อยของหมายเลข 1 ถึง 13 นะครับ ผลิตขึ้นในประมาณปี 1900 เลขอะไร 1900 อ่านยากมากฮะ น่าจะปี 1950 นะครับ 1950 หรือประมาณปี 2493 ซึ่งก็พอคาดการณ์ได้ว่าน่าจะมาพร้อมกับรถ โดยสารชั้น 3 รุ่นหมายเลข 110 ถึง 169 นะครับ ผลิตในเมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับ ลักษณะแคร่ก็จะเป็นแคร่แบบ แหนบนะครับ เป็นแหนบเขาเรียกว่าแหนบพนมนะครับ ก็คือเป็นการนำแหนบ 2 ชิ้นนะครับ หันมา ประกบกันนะครับ มีการรับน้ำหนักด้วยสปริงนะฮะ ดูจากหม้อเพลาตรงนี้นะครับ หม้อเพลาตรงนี้มีการปรับปรุงใหม่นะครับ เมื่อก่อนจะเป็นแบบกาบเพลาเรียบ ก็คือลักษณะจะเหมือนกับ แบบนี้เลยนะครับ ลักษณะหม้อเพลาแบบกาบเพลาเรียบจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่า ไอ้ตรงนี้เนี่ยมีการปรับปรุงใหม่ ซึ่งข้อดีคือเราจะ ลดอัตราการซ่อมลงได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียว และการปรับปรุงแบบนี้ทำให้แคร่นี้สามารถทำความเร็วได้มากขึ้นจาก 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็น 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองครับ เดี๋ยวมันพาเพื่อนๆมาดูบนรถกันเลยดีกว่านะครับ ว่าบนรถน่าจะขึ้นยากเลยนะ อึ๊บ อ๋อมีรถขบวนหนึ่งกำลังมาเลยนะครับ ขบวนรถเร็วกันตังนะครับกำลังมาพอดีเลย นี่คือสภาพภายในห้อง ส่วนของพนักงานนะครับ ตรงนี้สภาพก็ค่อนข้างที่จะผุพังนะครับ มีเศษกระจกตกตามพื้นมากมาย ตรงนี้คือส่วนที่เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำของฝั่งพนักงานรักษารถ ดูสภาพก็ยังพอค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็น เบรกมือของพนักงาน รักษารถนะครับ แล้วตรงนี้ก็เหมือนจะเป็น เบรกสำหรับระบบห้ามล้อลมอัดนะครับ ดูจากลักษณะที่มีความค่อนข้างที่จะเล็กนิดนึง นะครับ นี่ก็เป็นชั้นวางของ นะครับ อะไรห้อยลงมาเนี่ย เหมือนจะเป็น วงจรไฟฟ้าอะไรสักอย่างบน หลังคาตรงนี้นะครับ เหมือนจะพังลงมานะครับ ตัดมา ตรงนี้เป็นห้อง สัมภาระนะครับ โอ้โห เห็นป้ายนี้ก็พอเดาอายุได้นะฮะ ติดป้ายวันที่ 1 พฤศจิกายน 2543 คันนี้ก็พอเดาได้ว่าน่าจะไม่ได้มีการใช้งานมาแล้วประมาณ 15-20 ปีโดยประมาณนะครับ ต่อไปมาดูฝั่งห้องโดยสารกันบ้างนะฮะ ห้องโดยสารก็โดนรื้อเบาะไปจนหมดแล้วนะครับ ก็เหลือเป็นห้องเปล่าๆซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าคันนี้ อาจจะเกิดมาเพื่อ ใช้บรรทุกสัมภาระในภายหลัง ก็คือเปลี่ยนให้รถคันนี้จากที่เคยมีที่นั่งชั้น 3 กลายเป็น ห้องสัมภาระล้วนๆนะครับ นี่ฮะบสพ.67 นะครับ นี่คือเป็นป้ายแบบภาษาอังกฤษ BTV ก็ย่อมาจาก Bogie Third Van นะครับ หรือถ้าแปลตรงตัวเลยก็คือรถ นั่งชั้น 3 แบบมีห้องสัมภาระนั่นเองนะครับ นี่ฮะ ตรงนี้ก็มาในส่วนของพื้นที่ที่เคยเป็นอ่างล้างมือเก่านะครับ ก็มีการถูกถอดออกไปเช่นกันนะครับ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งนะฮะ สังเกตได้อย่างนะครับว่าการที่ ตรงนี้เคยเป็นแบบเหมือนกับรางหลอดไฟนะครับ คันนี้ก็พอเดาได้ว่าคันนี้เกิดมาในยุคของหลอดไฟแบบฟลูออเรสเซนต์นะครับ ดูจากลักษณะที่มีความยาวขนาดนี้นะครับ ตรงนี้ก็เคยมีพัดลมนะฮะ น่าจะโดนถอดออกแล้วไปใช้กับ รถรุ่นอื่นนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เหมือนจะเป็น เครื่องปั๊มน้ำหรือปั๊มอะไรสักอย่างนะฮะ เกี่ยวกับน้ำนี่แหละ ที่ใช้ภายในรถคันนี้ ก็ดูสภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ตรงนี้จะเชื่อมกับถังน้ำที่ซ่อนไว้ตรงเหนือหัวผมนี่เองนะ ตรงนี้จะมีถังน้ำอยู่ถังหนึ่ง ซึ่งจะปั๊มน้ำจากใต้ท้องรถขึ้นมาใช้งานบนหลังคา เพื่อนำมา ใช้ต่อในพื้นที่ที่เป็น ห้องน้ำนะครับ นี่คือห้องน้ำนะฮะ ฝั่งห้องโดยสาร สังเกตได้นะครับว่าพื้นจะผุเอามากๆนะครับ และอย่างคืออุปกรณ์ทั้งหมดก็ถูกถอดออกไปหมดแล้ว นะครับ ดูนี่ฮะความผุจนเห็นล้อข้างล่างเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะขอไม่เดินเข้าไปดีกว่านะครับ เสี่ยงมากเลย นี่คือสภาพเมื่อมองจาก ด้านนอกเข้าไปนะครับ เข้าไปในห้องโดยสาร เหนือหลังคาตรงนี้ก็ เหมือนกับรถชั้น3ทั่วไปนะครับ ก็มีหลอดไฟติดอยู่ทั่วไป นะครับ ลงมาดูข้างล่างหน่อยดีกว่า โอ้โห ตรงนี้พื้นบันไดผุมาก ขอโดดแล้วกันนะฮะ โอ้โห นี่คืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ มาดูกันนะฮะ มาดูช่วงล่างฮะ นี่คือเอกลักษณ์นะครับของรถโดยสารของที่ดัดแปลงมาจากรถโดยสารของอังกฤษนะครับ เอกลักษณ์สำคัญเลยจะมีแท่นเหมือนกับแท่น เหล็กอะไรสักอย่างนี่นะครับ ที่จะลากลงมาเป็นแนวยาว แบบนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปเชื่อมกับอีกด้านหนึ่งฝั่งนู้นนะครับ ซึ่งก็พอเป็นเอกลักษณ์ได้เลย แล้วพอจะสามารถระบุได้แน่นอนว่าคันนี้ดัดแปลงมาจากรถ โดยสารเก่าของอังกฤษ สมัยรัชกาลที่6ถึง7อย่างแน่นอน นะครับ โอ้ยตะกี้โดน มดกัดนิดหน่อยนะฮะ ดูจากคันนี้นะครับ ต้องหาทางเดินเข้าไปใกล้ๆหน่อย เมื่อเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับ ระบบห้ามล้อนะครับ เป็นระบบห้ามล้อแบบลมอัดล้วนนะครับ เป็นลมอัดแต่ มีท่อลมดูดผ่านนะครับ เมื่อกี้จากที่สังเกตจากด้านข้างรถนะครับ ตรงนี้นะ ไม่มีหม้อห้ามล้อแบบลมดูดแล้ว ก็เหลือแค่ระยางเฉยๆ นะฮะ ได้เวลา move นะ นี่ฮะ นี่คือท่อลมอัดเลยนะฮะ ท่อลมอัดเป็นแบบเก่า สีก็ลอกไปตามกาลเวลานะครับ มีคราบ นู่นนี่นั่นขึ้นไป ดูป้ายทำวาระนี่ฮะ มันมีทำวาระที่ เหมือนจะมี ที่ไหนสักแห่งนะ แล้วก็มาที่หาดใหญ่ หาดใหญ่ครั้งสุดท้ายปี 2543 แล้วเหมือนจะมีที่ทุ่งสงหรือเปล่านะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ครั้งสุดท้ายมาที่กรุงเทพครับ เดือนมีนาคม 2544 วันที่ 26 ด้วยนะฮะ 26 มีนา 2544 หลังจากนั้นก็เหมือนกับว่าจะไม่ได้เข้าซ่อมอีกเลย ก็น่าจะเป็นระยะเวลาประมาณ 9 ปีแล้วนะครับ ขบวน 167 ออกแล้วนะฮะ ได้ยินเสียงหวีดมาแต่ไกล รถรุ่นนี้ก็ใช้ขอพ่วงแบบอเมริกันนะครับ อเมริกันแบบแนทมอล นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ประมาณตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเคยมีร่องรอยการใช้ขอพ่วงแบบ ABC อยู่นะครับ ขอพ่วงแบบ ABC ก็ เป็นขอพ่วงที่ใช้งานมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 แต่ว่าก็มีการถูกปิดตาย นะครับ จนเหลือแต่ขอพ่วง แบบนี้นะครับ สังเกตว่าชานปะทะนะครับ ชานปะทะก็คือส่วนที่ ใช้ เป็นพื้นที่เชื่อมระหว่างตู้นะครับ สังเกตได้นะครับก็คือ ยังเป็นแบบเก่านะครับ แบบเก่ากับแบบใหม่ต่างกันยังไงนะฮะ ถ้าเป็นแบบระหว่างแบบเก่าแบบใหม่เนี่ยมันจะมีพื้นชานแบบนี้เหมือนกัน แต่ส่วนที่ต่างกันออกไปก็คือ บริเวณด้านล่างนี่ฮะ บริเวณด้านล่างนะครับ ถ้าเป็นแบบใหม่เนี่ย สองฝั่งนะฮะสองฝั่งของชานเนี่ยมันจะเชื่อมติดต่อกัน แต่ว่านี่มันเป็นแบบเก่า มีการแยกออก นะครับ สภาพกูบก็ถือว่ากูบทางเดินก็ยังสมบูรณ์ดีนะครับ นู่นนะ167ออกไปแล้วนะครับ167ก็ออกไปค่อนข้างช้านะครับวันนี้ นะครับก็ จบกันไปแล้วนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ อยากจะ ถามหรือสงสัยอะไรก็ถามกันเข้ามาได้นะครับ ก็ ยินดีตอบนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ